นะโมนะมัสสิกว่าผู้โตตนคือพระอินทร์ตวนนารายณ์ตนเป็นเจ้าและเป็นใหญ่ใต้ฟ้าใต้แผ่นดินกูตกใจฮือมาตั้งสายศีลตั้งอินตั้งพรหมตั้งโยมตั้งการตั้งจตุโลกบาล ตั้งพระโมคคัลลานและสารีบุตรตั้งพระพุทธพระธรรมพระสังฆะเธอจึงว่าไว้คือกูใด ยื่นโยงองค์การบัดนี้จักเสกอพญาวาสันดีแท้ดีหลีองค์กูเตศเมืองลาวกูพระขาวเมืองไทยกูเตศพระไทยถลายปิตกะลักขาตะกะศีลากูพระกุมกูพระกันกูพระกุมพันกันถกายักตนเป็นพญากังพญาบังจุงฮือมาละวังรักษากับตนกับตัวแห่งผู้ค้าในคากาละบัดนี้จักยื่นยงองค์การเสกอขอคือได้สมดังกำมักกำผาถนาผู้ใดได้กินอนี้แล้วพญาออกมาสนสนในเมืองคนบ่มีไผสู้ได้แก้ไขตัดปัญหา ความมือฮือเป็นลายหงายมือฮือเป็นดอกปากออกสนสนกำในเมืองคนนี่บ่มีโจรบ่มีตึกเงาเต้าอาจว่าจักได้สมดังกำมักกำผาถนาแต่ดีหลีพุทธังอารัธนานังธัมมังอารัธนานังสังฆังอารัธนานัง สิทธิกิจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภจโยนิจังสิทธิตถาคโตจโยนิจังพุทธังสิทธิธัมมังสิทธิสังฆังสิทธินามามิรัตนะตยังพุทธคุณังธัมมคุณังสังฆคุณังอาจาริยคุณังอาหังวันตามิสัพพทาสาธุสาธุสาธุ